สวัสดีค่ะ พบกับพรรณภา ขาเลาะนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาดูความเหมือนและความแตกต่างนะคะ ของบอนสีฮกหลง แล้วก็เพชรพันล้าน แล้วก็นารายณ์เรืองภพนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เรามาเริ่มจากฮกหลงกันเลยนะคะฮกหลงนะคะ ใบเขาสีชมพูนะคะ เป็นสีชมพู ออกเข้มนิดนึง แล้วก็ตรงใกล้ๆสะดือนะคะ ของเขาจะเป็นขาวนะคะ แล้วก็วิ่งผ่านลงมานะคะ กระดูกก็จะเป็น ขาวแล้วก็มี เขียวนะคะ เส้นลายเส้นนะคะ ก็จะเป็นขอบเขียวเนาะ จะดูง่ายนะคะ นี่คือฮกหลงนะคะ ส่วนใบที่ยังไม่กัดเต็มที่นะคะ เขาก็จะเป็นใบสีเขียวประมาณนี้ แล้วก็จะมีกัด ชมพูมานะคะ แล้วก็มาดูอีกตัวหนึ่งนะคะ ส่วนตัวนี้คือเพชรพันล้าน เพชรพันล้านจะดูง่ายมากเลยนะคะ เพชรพันล้านกระดูกของเขานะคะ จะสีขาวนะคะ มันมีความเหมือนที่แตกต่างนะคะ ก็คือว่ากระดูกของเขาจะสีขาววิ่งพร่าหรือว่า ตามแนวอย่างนี้นะคะ จะสีขาวหมด แต่ขอบใบของเขานะคะ จะเป็นสีเขียวนะคะ นี่ ความเหมือนที่แตกต่างนะคะ ก็จะประมาณนี้เราจะมองได้ชัดเจนเลยนะคะ แล้วส่วนใบที่ยังไม่กัดนะคะ จะสังเกตได้ง่ายๆเลย เขาจะลายแบบนี้ แต่ว่ากระดูกเขาจะเป็นสีอ่อน ไม่ใช่เป็นสีเขียวเข้มนะคะ อันนี้ก็คือชัดเจนมาก เขายังไม่กัดเต็มที่นะคะ แต่ว่ากระดูกเขาก็เป็นสีขาวแล้วนะคะ นี่นะคะ ส่วนตัวต่อมานะคะ เป็นนารายณ์เรืองภพ ก็ลายใบของเขานะคะ จะไม่เป็นพื้นสีชมพูนะคะ ก็จะเป็น มีเม็ดนะคะ เม็ดเขียวเม็ดขาวนะคะ ผสม ส่วนกระดูกของเขานะคะ ที่เริ่มจากสะดือลงมาเลยนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวทั้งหมดเลยนะคะ ลายเส้นนะคะ กระดูกของเขาจะเป็นสีเขียว ส่วนใบที่ยังไม่กัดนะคะ ก็ นี่เขาจะเป็นเม็ดชมพูอ่อนๆนะคะ ก็จะสลับไปแต่ยังคงความเป็นกระดูกเขียวอยู่นะคะ เขาจะมองแล้วมันจะเป็นกระดูกเขียว อันนี้คือใบที่ยังไม่กัดเต็มที่นะคะ ก็กระดูกเขียว จะซื้อเพชรพันล้านหรือจะซื้อนารายณ์เรืองภพจะเป็นฮกหลงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูฮกหลงต้นเล็กกันนะคะฮกหลงต้นเล็กนะคะ ใบจะเขียวอย่างนี้เลยนะคะ ซึ่งเขายังไม่กัดอะไรเลยนะคะ ใบเขาจะเขียวอย่างนี้เลย อันนี้เริ่มกัดมานิดๆนะคะ นี่คือฮกหลงนะคะ ซึ่งมีความแตกต่างแล้วก็ดูง่าย จะซื้อเพชรพันล้านนะคะ ถ้าเพชรพันล้านต้นเล็กนะคะ ถึงเขาจะเกิดมานะคะ งอกมาเพชรพันล้านนะคะ กระดูกเขาก็จะขาวมาเลยนะคะ จะสังเกตได้ นี่นะคะ ต้นเล็กของเขาใบที่ออกมาที่เขายังไม่กัดสีนะคะ ใบจะเขียวกระดูกก็จะขาวไปเลยนะคะ นี่ชัดเจนนะคะ มันมีความแตกต่างนะคะ จากฮกหลงมากเวลาที่เราซื้อนะคะ เพชรพันล้านกับฮกหลงเนี่ยจะมีความที่แบบว่าแตกต่างกันมากค่ะ สามารถเลือกซื้อได้แบบไม่ผิดเลย ตัวนี้เป็นนารายณ์เรืองภพนะคะ จะสังเกตตรงหูของเขานะคะ ก็จะมีสีชมพูนะคะ นี่ใบที่สองนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะมีความเป็นชมพูที่ติดอยู่กับใบนะคะ ส่วนฮกหลงนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สีเขียว เขียวปื๋อเลยนะคะ ดูง่ายมาก นารายณ์เรืองภพนี่นะคะฮกหลงนะคะ เพชรพันล้านค่ะ มีความแตกต่างกันพอสมควรนะคะ แต่เขามีความคล้ายกันนะคะ ความคล้ายที่แตกต่าง แนะนำอีกหนึ่งตัวนะคะ คือไกรทองประเสริฐตัวนี้นะคะ เขาอยู่ตระกูลเดียวกับฮกหลงนะคะ แต่ก็มีความโดดเด่นแล้วก็สวยงามมากเหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะถ้าเขากัดสีนะคะ จะเป็นแบบว่าเป็นคล้ายๆบอนป้ายนะคะ จะมีความแบบว่าชมพูครึ่งหนึ่งเขียวครึ่งหนึ่งนะคะ แต่ตัวนี้เขายังกัดไม่เต็มที่นะคะเขาจะสีแดงเข้มกว่านะคะ เขาจะออกแดงชมพูแดงนะคะ ชมพูแดงจะกัดมาชมพูแดงกว่านะคะ แต่เขาอยู่ในตระกูลเดียวกันนะคะ ดูเพชรพันล้าน เพชรพันล้านนี้มีความสวยแบบสวยหรูหรานะคะ ส่วนฮกหลงก็มีความสวยแบบสวยหวานนะคะ สวยแบบบ้านๆแต่มีความมีเสน่ห์ของเขา ก็ยังคงมีอยู่นะคะ นารายณ์เรืองภพเขาก็มีความสวยแบบเก๋ไก๋นะคะ สวยแบบเก๋ไก๋ของเขาเลย เดี๋ยวเรามาดูช่วงลำต้นนะคะ ลำต้นนี้คือลำต้นของไกรทองประเสริฐนะคะ เขาจะมีสีดำนะคะ สีดำ อันนี้คือลำต้นของเพชรพันล้านนะคะ จะสีเขียวอ่อนนะคะ เห็นได้ชัดเลย คือเขาจะสีเขียวอ่อน แล้วนี่คือลำต้นของฮกหลงนะคะ เขาจะมีสีเขียวเข้มนะคะ เข้มขึ้นมา หรือสีคล้ายๆเปลือกมังคุดนะคะ ก็จะมีสลับกันคือต้นอ่อนเขาก็ยังจะคงความเขียวแต่เขียวเข้มกว่า เพชรพันล้านนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นลำต้นของนารายณ์เรืองภพนะคะ นารายณ์เรืองภพก็ ต้นเขาก็จะมีสีเข้มนะคะ เป็นสีเปลือกมังคุดจะออกแดงๆอมม่วงๆนะคะ สีเปลือกมังคุดนะคะ ลำต้นก็ไม่เหมือนแล้วนะคะ ลำต้นก็มีความแตกต่างนะคะ นี่นะคะ ลำต้นเขามีความแตกต่างเหมือนกันอย่างเห็นได้ชัดเหมือนกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ความเหมือน และความแตกต่างของฮกหลงนะคะ แล้วก็นารายณ์เรืองภพ แล้วก็เพชรพันล้านนะคะ ทุกตัวเขาจะมีความสวยงามในรูปแบบของเขานะคะ สังเกตดีๆนะคะ เขาจะมีความ ต่างกันอยู่มากพอสมควรนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ หวังว่าจะเป็นเกร็ดความรู้ให้กับมือใหม่หลายๆท่านนะคะ ที่ จะได้นำไปเป็นแนวทางในการเลือกซื้อนะคะ บอนสีนะคะ แบบบ้านๆ แต่เขามีความสวยจริงๆค่ะ สวยแบบบ้านๆนะคะ ถ้าฮกหลงนี้ ถ้าพูดถึงฮกหลงนะคะ บ้านไหนไม่มีนี้ก็แสดงว่าเชยอยู่นะคะ เพราะว่าฮกหลงเนี่ยจะเป็นบอนสีที่อยู่ประจำบ้านนะคะ ทุกบ้านต้องมีฮกหลงนะคะ สำหรับคลิปนี้ถ้าทุกท่านคิดว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพรรณภาขาเลาะด้วยนะคะ ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ